บทที่ ยี่สิบแปด เปลวเพลิงสวรรค์ กาลเวลาผ่านไปณเวลานี้ เหยาเฉินอาศัยอยู่ในนครศักดิ์สิทธิ์แห่งยามาแล้วสามปี ในเขตชานเมืองของนครศักดิ์สิทธิ์แห่งยาณโถงประมูลแห่งหนึ่ง ดูสินั่นเหยาเฉิน อัญญประกาศคู่ พี่ชายนักปรุงยาที่ฝึกฝนเฟิงเซียน ช่างหนุ่มเหลือเกิน อัญญประกาศคู่ ใช่เขานั่นแหละ แต่เดิมเฟิงเซียนมีพรสวรรค์ธรรมดาธรรมดา แต่ด้วยยาและทักษะของเขา เขาได้บ่มเพาะเฟิงเซียนให้กลายเป็นอัจฉริยะที่ไร้เทียมทาน แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือ ไม่ว่าใครหรือจะตรวจสอบเฟิงเซียนอย่างไร ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าศักยภาพร่างกายของเขาถูกยกระดับขึ้นด้วยยา เป็นไปได้อย่างไร ยาช่วยในการบำเพ็ญแต่พรสวรรค์เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เจ้าอย่าสับสนระหว่างสองสิ่งนี้ ห้าห้าเจ้าเพิ่งมาที่นครยาหรือ เหยาเฉินผู้นี้มีเทคนิคอาบยาที่สามารถยกระดับพรสวรรค์ได้จริงๆ อาจไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่ด้วยมันเจ้ามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะก้าวข้ามระดับของตน อัญญประกาศคู่ แค่ดูที่เฟิงเซียนสิ ตอนที่เขาเป็นต้าโตซือเจ็ดดาว เขาสามารถต่อสู้เท่าเทียมกับโตหลิง สามเดือนก่อนทันทีที่เข้าสู่ระดับโตหลิงเขาก็สังหารผู้เชี่ยวชาญโตหวัง นี่เป็นสิ่งที่เจ้าต้องเชื่อ อัญญประกาศคู่ ข้าได้ยินมาว่าโตหวังผู้นั้นและเฟิงเซียนมีความแค้นที่ต้องล้างด้วยการทำลายล้างทั้งตระกูล แต่ผู้คนจากหอยาไม่ได้ไปช่วยเขาหรอกหรือ อัญญประกาศคู่ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าหญิงจากตระกูลปีศาจอยู่ที่นั่น ข่าวที่กลับมาคือเฟิงเซียนขึ้นไปสังหารเขาด้วยตัวเอง เขาโต่หลิงสองดาวใช้เทคนิคระดับเสวียนสามอย่างติดต่อกัน เพื่อสังหารโต่หวัง ห้าห้าเฟิงเซียนไม่ได้น่าขันขนาดนั้น ข้าได้ยินมาว่าโต่หวังผู้นั้นพึ่งพาย่าทั้งหมด เพื่อยกระดับตัวเองอย่างฝืนฝืนสู่ระดับผิวเผิน ระดับที่แท้จริงของเขาไม่คู่ควรกับชั้นของเขา เขาอาจทำให้ชาวบ้านนอกกลัวได้ แต่ในนครศักดิ์สิทธิ์แห่งยา เขาจะถูกลดระดับเป็นเพียงทาส โอ้ เฟิงเซียนมาแล้ว ดูสิ อัญญประกาศคู่ เหยาเฉินกำลังจดจ่ออยู่กับสูตรยาใหม่ตรงหน้าเขา เมื่อเห็นเฟิงเซียนเดินมาเขาก็หัวเราะ เจ้ามาเสียที เห็นอะไรที่ต้องการไหม อัญญประกาศคู่ เฟิงเซียนส่ายหัวสามเดือนก่อน เขาได้ชำระแค้นและตัวเขาในปัจจุบันก็ผ่อนคลายอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม เฟิงเซียนรู้ว่าหากไม่ใช่เพราะเหยาเฉิน ในชีวิตนี้เขาคงไม่กล้าแม้แต่จะโผล่หน้าออกมาอีก ไม่ต้องพูดถึงการแก้แค้น พี่เฉินข้าเพิ่งได้ยินข่าวบางอย่าง แต่ไม่สามารถพูดที่นี่ได้ เฟิงเซียนกระซิบกับเหยาเฉินเบาๆ เหยาเฉินพยักหน้าสิ่งที่เขาต้องการจากการประมูลครั้งนี้อยู่ในมือเขาแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องดูต่อ เขาออกไปกับเฟิงเซียน แต่เฟิงเซียนยังคงเงียบตลอดทางจนถึงเขตใน จนกระทั่งตอนนั้นเหยาเฉินจึงตระหนักว่ามีบางอย่างใหญ่เกิดขึ้น พวกเขามาถึงเขตในซึ่งผู้คนเบาบางกว่ามาก และไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนแอบฟัง เฟิงเซียนส่งข้อความถึงเหยาเฉินเบาๆ พี่เฉินสามเดือนก่อน ขณะที่ข้าเดินทางกลับมาที่นี่ ข้าบังเอิญเจอกลุ่มโจรที่แข็งแกร่งปล้นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ข้าจำได้เจ้ายังนำโจรที่ทรงพลังกลับมาด้วย เป็นอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้นหรือ อัญญประกาศคู่ เหยาเฉินจำเรื่องนี้ได้หลังจากเฟิงเซียนได้แก้แค้นเขาได้นำเชลยกลับมา ซึ่งเขาบอกว่าเป็นโจร นี่เป็นสิ่งที่เหยาเฉินไม่ได้สนใจจริงๆ ข้าได้เรียนรู้หลายสิ่งจากปากของโจรผู้นั้น เขาบอกว่าพวกเขามาจากเขตมรณะภายในแหล่งน้ำแข็งวิญญาณร่วง เป็นไปไม่ได้ แม้แต่โตหวังก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ในเขตมรณะนั้นได้ อย่างไรก็ตาม หากมีเปลวเพลิงสวรรค์ การส่งข้อความของเฟิงเซียนเบาลงหลายเท่า สีหน้าของเหยาเฉินเปลี่ยนไปทันที เปลวเพลิงสวรรค์ เปลวเพลิงสวรรค์เป็นการดำรงอยู่ที่พิเศษมากในความกว้างใหญ่ของสวรรค์และพิภพ บางทีอาจเป็นดาวตกที่ตกลงมาจากสวรรค์และมีหน่อไฟอยู่ภายใน บางทีอาจเป็นเปลวไฟที่ลุกไหม้มานับพันปีในส่วนลึกที่สุดของภูเขาไฟ เปลวเพลิงสวรรค์เหล่านี้ทรงพลังและเผด็จการ การใช้มันปรุงยาสามารถเพิ่มพลังยา เพิ่มอัตราความสำเร็จ และเพิ่มคุณภาพแต่การควบคุมเปลวเพลิงสวรรค์ต้องอาศัยชะตาและโชค นักปรุงยานับไม่ถ้วนใช้ชีวิตทั้งหมดค้นหาเปลวเพลิงสวรรค์โดยไม่ได้สมปรารถนา แม้หากพวกเขาพบหนึ่ง พวกเขาอาจไม่สามารถบรรจุเปลวเพลิงสวรรค์ที่ทรงพลังและเผด็จการไว้ในร่างกายเพื่อทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของ ตัวเอง แต่เหมือนผีเสื้อถูกเปลวไฟดึงดูด ทันทีที่ข่าวของเปลวเพลิงสวรรค์ปรากฏ มันจะดึงดูดนักปรุงยานับไม่ถ้วน แม้ว่ามันอาจนำไปสู่การทำลายตัวเอง ทุกคนก็ยังต้องการลองเพื่อโอกาสหนึ่งในพัน นักปรุงยาโหยหาเปลวเพลิงสวรรค์จากก้นบึ้งของหัวใจ มากจนพวกเขาเกือบบูชาและหลงไหล เฟิงเซียนกล่าวต่อ โจรผู้นั้นบอกว่า เปลวเพลิงสวรรค์นั้นมีร่างสีขาวบริสุทธิ์และแผ่ความเย็นเยือก ทุกสามเดือนพวกเขาถวายคนแปลกหน้าเป็นเครื่องสังเวย ได้รับการปกป้องจากเปลวเพลิงสวรรค์ มันต่อต้านความหนาวเย็นของเขตมรณะ และก่อให้เกิดดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ขาวบริสุทธิ์และเย็นเยือก อาจเป็นอันดับที่สิบเอ็ดในการจัดอันดับเปลวเพลิงสวรรค์ เปลวเพลิงสยองกระดูก อัญประกาศคู่ เหยาเฉินยังไม่ได้เข้าร่วมหอยาอย่างเป็นทางการในสามปีนี้ แต่ด้วยการสนทนาที่เขามีกับฮั่นซานซาน เขาได้เรียนรู้ทุกสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้จากหอยาพื้นฐาน เขาสามารถพูดได้ว่าเขาได้เหนือกว่าอาจารย์ของเขา แม้ว่าเขายังไม่ได้ทดสอบนักปรุงยาอีกครั้ง และยังคงสวมป้ายนักปรุงยาระดับห้า แต่หากเขาใช้กำลังทั้งหมด เขาจะถึงระดับเกรดสูงของระดับเจ็ด เขาทนความยากลำบากและการทดสอบนับไม่ถ้วนตลอดสามปีนี้ หลายอย่างเป็นอันตราย ในขณะที่บางอย่างก็โชคดี เพียงยกตัวอย่างหนึ่งก็เพียงพอที่จะอธิบาย ป่าเว่ยที่เป็นศัตรูของต้านหูเฉิน เป็นนักปรุงยาระดับเจ็ดเกรดสูง และสถานะของเขาทำให้เขาสามารถรวบรวมผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วน พวกเขาเป็นกลุ่มใหญ่มากภายในนครศักดิ์สิทธิ์แห่งยา อย่างไรก็ตามเมื่อหนึ่งปีก่อน เนื่องจากยั่วยุเหยาเฉิน พวกเขาถูกเขาทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง และจะไม่มีวันมีตัวตนอีก เรื่องคล้ายกันทั้งเล็กและใหญ่เกิดขึ้นหลายครั้งในปีที่ผ่านมา และเหยาเฉินก็ปราบปรามพวกเขาตรงๆเสมอ แม้ว่าเขาจะยืมการสนับสนุนของฮั่นซานซานที่อยู่เบื้องหลัง แต่ทุกครั้งที่เขาลงมือ มันก็เป็นเพียงเหยาเฉินคนเดียวเสมอ ปัจจุบันมีผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนที่ได้เข้าร่วมกับเหยาเฉินและเฟิงเซียนในนครศักดิ์สิทธิ์แห่งยา และพวกเขาได้ก่อตั้งกลุ่มใหญ่แม้แต่ห้าตระกูลใหญ่ก็ไม่สามารถละเลยองค์กรของพวกเขาได้สำหรับเหยาเฉิน การรวมผู้คนไม่เคยเป็นเรื่องซับซ้อน เขามีการอาบยาที่ช่วยให้คนเปลี่ยนพรสวรรค์โดยกำเนิดของตน เพียงสิ่งเดียวนี้ก็เพียงพอที่จะดึงดูดผู้เชี่ยวชาญให้ทำงานให้เขา ไม่ว่าเจ้าจะทรงพลังแค่ไหน ใครบ้างที่ไม่มีทายาทสักคนที่มีพรสวรรค์เพียงธรรมดา ใครบ้างที่ไม่ต้องการให้ทายาทของตนมีพรสวรรค์มากขึ้น ด้วยพลังเช่นนี้ในมือสถานะของเหยาเฉินไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเหมือนเมื่อสามปีก่อน แต่ตัวเขาในปัจจุบันเข้าใจชัดเจนในสิ่งหนึ่ง เพื่อทำให้ความปรารถนาสุดท้ายของพ่อและแม่สำเร็จ เพียงพลังนี้ยังห่างไกลจากเพียงพอ ไม่นานมานี้ข่าวมาจากตระกูลเหยาว่าเหยาหวังกุ้ยได้ฝังรากลึกยิ่งขึ้นในตระกูล หลังจากเหยาเฉินถูกขับไล่ เหยาเฟิงก็เป็นผู้ชนะการแข่งขันยาโดยธรรมชาติ ทรัพยากรจำนวนมากของตระกูลเหยาถูกใช้ไปกับเขา และเหยาเฟิงก็เป็นนักปรุงยาระดับเจ็ดแล้ว และนี่คือระดับเจ็ดของตระกูลเหยา ในแง่ของความยากมันเหนือกว่าข้อกำหนดระดับเจ็ดของหอยาอีกระดับ เขาต้องแข็งแกร่งขึ้น แต่เดิมเป้าหมายปัจจุบันของเขาในการออกมาวันนี้คือเพื่อหาหม้อยาที่ดี แต่ตอนนี้ที่เขาได้ยินข่าวของเปลวเพลิงสวรรค์ เขาย่อมไม่สามารถปล่อยโอกาสนั้นไป ขอบคุณมากน้องเฟิง เพิ่งตอนนี้เหยาเฉินตระหนักว่าทำไมเฟิงเซียนถึงนำโจรกลับมาพันลี้ที่นครยา บางทีเขาอาจทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อยืนยันข่าวนี้ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เขาคงเตรียมพร้อมที่จะไปและรอเพียงเขาให้สัญญาณ จะหาน้องชายแบบนี้ได้ที่ไหน ขอบคุณข้าอีกแล้ว ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เฟิงเซียนจ้องเขาอย่างโกรธโกรธ ฮ่าฮ่าเราจะออกเดินทางพรุ่งนี้ แต่เรื่องนี้ใหญ่เกินไปดังนั้นจะมีแค่พวกเราเท่านั้น เหยาเฉินอาจมีพลังมากมายในมือ แต่เรื่องของเปลวเพลิงสวรรค์เป็นเรื่องใหญ่มาก และยิ่งมีคนรู้น้อยยิ่งดีพูดความจริง คนเดียวที่เขาไว้ใจได้คือเฟิงเซียน ข้าเข้าใจข้าพร้อมแล้ว ข้ารู้ ทั้งสองหัวเราะพวกเขาสามารถพูดได้พันคำด้วย เพียงการมองกันแวบเดียว วันต่อมาเหยาเฉินเก็บทุกสิ่งที่เขาเก็บออมมาตลอดสามปีนี้ ขณะที่เขากำลังจะออกไปกับเฟิงเซียน ฮั่นซานซานก็หยุดพวกเขาไว้ เจ้าจะไปไหนเหยาเฉิน อัญญประกาศคู่ ฮั่นซานซานรู้สึกได้ถึงความรู้สึกแปลกๆ บางอย่างการได้ติดต่อกับเหยาเฉินเป็นเวลาสามปี จะเป็นการโกหก ถ้าบอกว่าเธอไม่ได้พัฒนาความรู้สึกบางอย่างต่อเขา นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้พบใครสักคนที่มีพรสวรรค์ในการปรุงยาเหนือกว่าเธอ และเป็นผู้ชาย ความจริงแล้ว สิ่งเช่นนี้หายากยิ่งกว่าการหากบสามขา หากเธอไม่ได้พูดต่อหน้าอาจารย์ของเธอ และประกาศว่าเธอจะไม่แต่งงานกับเขาอย่างเด็ดขาด บางทีเธออาจบังคับตัวเองกับเขาไปนานแล้วเหยาเฉินรู้สึกปวดหัวเล็กน้อย เหยาเฉินจริงใจที่คิดว่าเธอเหมือนพี่สาวคนโต ในแง่ของเรื่องระหว่างชายหญิงเขารู้สึกถึงมันอย่างไม่ชัดเจน แต่เขาจริงๆ แล้วกลัวความคิดเช่นนั้นเล็กน้อย เขาคุ้นเคยกับเธอมากเกินไปโดยเฉพาะนิสัยที่จะระเบิดอารมณ์เรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นเป็นส่วนของเธอที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เหยาเฉินรู้สึกว่าเขาไม่สามารถสนใจเธอได้อย่างแน่นอน ผู้หญิงที่ว่านอนสอนง่ายย่อมดีที่สุด คนที่ไม่ฟังไม่สามารถบิดให้มีเหตุผลได้ไม่ว่าจะทำอย่างไร ผู้หญิงสวยแบบนั้นจะดีที่สุด ถ้าเก็บไว้เป็นเพื่อน พี่สาวฮั่น พวกเราจะไปเก็บสมุนไพร เฟิงเซียนอธิบายอย่างรวดเร็ว เขารู้ว่าเหยาเฉินมักจะปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างเหมาะสม และจะค่อนข้างไร้พลังที่จะหลอกฮั่นซานซาน จริงหรือ อัญญประกาศคู่ ทำไมข้าต้องหลอกเจ้าด้วย อัญญประกาศคู่ ได้ไปเถอะ ฮั่นซานซานฟยักหน้ามองเหยาเฉินอีกครั้งหนึ่ง เธอกลับเข้าไปในห้องกลั่นหญ้า แหล่งน้ำแข็งวิญญาณร่วง นี่เป็นดินแดนแห่งหิมะ ไม่มีใครรู้ว่าแหล่งน้ำแข็งวิญญาณร่วงก่อตัวขึ้นได้อย่างไร ทั้งหมดที่พวกเขารู้คือที่ศูนย์กลางของมันเป็นนรกน้ำแข็งเย็นเยือกของเขตมรณะที่ไม่มีชีวิตใดสามารถอยู่รอดอแม้แต่โตหวังก็ไม่สามารถบางที แม้แต่โตเหวงก็อาจไม่สามารถอยู่ในเขตมรณะได้เป็นเวลานาน ทั้งหมดของแหล่งน้ำแข็งวิญญาณร่วงว่างเปล่าโดยสิ้นเชิงไม่มีคนแม้แต่คนเดียว มีเพียงเกล็ดหิมะที่ขัดจังหวะภูมิทัศน์สีขาวที่เงียบสงบ การมาถึงของเหยาเฉินและเฟิงเซียนทำลายความสงบของสถานที่แห่งนี้ เฟิงเซียนมีแผนที่ที่มีเส้นทางปลอดภัยที่สุดไปสู่เขตมรณะ แม้ว่าจะไม่มีชีวิต แต่แหล่งน้ำแข็งวิญญาณร่วงมีหลุมพรางถ้ำน้ำแข็งตามธรรมชาติทุกที่ และหากคุณตกลงไปในหนึ่งใดความตายของคุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเย็นเยือกของน้ำแข็งที่ก้นของแหล่งน้ำแข็งวิญญาณร่วงจะแช่แข็งชีวิตใดๆในทันที น่าจะเป็นทางนี้ เฟิงเซียนตอนนี้กำลังหายใจออกมาเป็นไอสีขาว อากาศร้อนที่พบกับความเย็นกลายเป็นผลึกน้ำแข็งเป็นประกายในทันที แผนที่เป็นความจริง และพวกเขาสามารถเดินทางลึกเข้าไปได้ เมื่อพวกเขาเดินทางไกลขึ้น มันก็ยิ่งเย็นขึ้น เหยาเฉินสามารถรู้สึกถึงพลังงานที่ทรงพลังมากมาจากที่ไม่ไกลข้างหน้า พลังงานชนิดนี้กำลังสำรวจจิตวิญญาณของเขาอย่างคลุมเครือ ตามตำนานเมื่อเปลวเพลิงสวรรค์ก่อตัว จะมีจิตวิญญาณที่มีจิตสำนึกพิเศษ พวกมันสามารถบำเพ็ญโตชี่เหมือนมนุษย์ได้บางครั้ง เปลวเพลิงสยองกระดูกได้ขึ้นถึงอันดับ สิบเอ็ด ในการจัดอันดับเปลวเพลิงสวรรค์ ซึ่งไม่ใช่ความสำเร็จเล็กๆ การที่มันได้รับจิตสำนึกไม่ใช่เรื่องแปลก เปลวเพลิงสยองกระดูกครั้งนี้ได้ทำให้ผู้คนบูชาและถวายเครื่องสังเวยแล้ว ดังนั้นมันชัดเจนว่าได้รับจิตสำนึกแล้ว พวกเขาใช้เวลามากกว่าที่คาดไว้ในการเดินทางผ่านแหล่งน้ำแข็งวิญญาณร่วง แม้ในตอนเย็นเมื่อดวงอาทิตย์กำลังตกดิน พวกเขาก็ยังไม่บรรลุเป้าหมายในการไปถึงบ้านปลอดภัยที่ถูกทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่ สถานที่นั้นเป็นหุบเขาที่มีความร้อนใต้พิภพที่พอจะต้านทานความหนาวได้ แต่แน่นอนแม้แต่ความร้อนนั้น หากไม่มีพลังของโต่หลิงก็เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่รอด ไม่ต้องการเดินทางในเวลากลางคืน ทั้งสองหาภูเขาที่กั้นลมได้เฟิงเซียน ใช้โต่ชี่ขุดถ้ำน้ำแข็งให้พวกเขา และพวกเขาจุดเชื้อเพลิงที่เตรียมมา ซึ่งไม่ปล่อยควัน เปลวไฟที่ลุกโชนนำมาซึ่งร่องรอยของความอบอุ่น ในท่ามกลางภูมิทัศน์ที่เย็นเยือกนี้ ความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยนี้ไม่ได้นำความปลอดภัยมาด้วย แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรอย่างน้อย แสงของไฟก็ทำให้สบายใจที่จะมอง สิ่งที่แท้จริงที่ทำให้ทั้งสองต้านทานความหนาวได้ คือยาเปลวเพลิงที่เหยาเฉินปรุงขึ้น มันให้กำเนิดความร้อนอย่างต่อเนื่องที่ปกป้องอวัยวะภายในของพวกเขาจากการรุกรานของลมเย็น แม้ว่าพวกเขาจะมียาเปลวเพลิงนี้ที่ให้ความร้อนแก่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง ครึ่งทางผ่านคืนทั้งสองได้เข้าสู่สภาวะสมาธิ และต้องใช้โตชี่มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อต้านทานความหนาวลึก เหยาเฉินโดยเฉพาะรู้สึกหนาวมาก ในจิตใจของเขาวาบขึ้นมาด้วยภาพมากมาย พ่อของเขาแม่ของเขา ผู้อาวุโสเหยาหลานเหยาหวังกุ้ยเหยาเฟิง องค์หญิงน้อยธิดาศักดิ์สิทธิ์หุบเขาปีศาจ นครยอดวิชา นี่เป็นความรู้สึกแปลกประหลาดเขาอยู่ในสภาวะสมาธิที่ทุกอย่างสงบ นอกจากโตชี่ของเขา จิตใจของเขาควรว่างเปล่า อย่างไรก็ตามในท่ามกลางความหนาว ภาพเหล่านี้ผุดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ บางภาพแม้กระทั่งเป็นภาพที่เหยาเฉินได้ลืมไปแล้ว ทันใดนั้นจิตใจของเขาก็ส่งเสียงดัง และเขาลืมตาขึ้น ฮั่นซานซานดีดหน้าผากเขา เจ้ากำลังทำอะไร เหยาเฉินตกใจ และขยับศีรษะหนี ฮึ่มข้ากำลังช่วยชีวิตเจ้า ฮั่นซานซานเอามือออกอย่างกระดากอาย สีหน้าของเธอในตอนนี้ทั้งภาคภูมิใจและไม่พอใจ เหยาเฉินฟื้นจากความตกใจและกระโดดขึ้น ทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่ อัญญประกาศคู่ ห้าห้าเจ้าถามข้า ข้ายังไม่ได้ถามเจ้าเลยว่าเจ้ากำลังทำอะไร เก็บสมุนไพรในแหล่งน้ำแข็งวิญญาณร่วง อัญญประกาศคู่ นี่ เหยาเฉินไม่มีอะไรที่เตรียมจะพูด เจ้าจะหลอกข้า กลับไปฝึกอีกสองสามปีเถอะ ฮั่นซานซานมองทะลุสีหน้าของเหยาเฉิน พูดมาทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ อัญประกาศคู่ เหยาเฉินมองฮั่นซานซาน เธอก็เป็นนักปรุงยา และไม่ต้องพูดก็รู้ว่าเธอจะถูกล่อลวงด้วยเปลวเพลิงสวรรค์ อย่างไรก็ตาม ที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้จะเป็นไปไม่ได้ หากไม่มีฮั่นซานซาน หากไม่มีเธอ จะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะได้รับพลังของนักปรุงยาระดับเจ็ดในเพียงสามปี เหยาเฉินถอนหายใจ และพูดเบาๆ เปลวเพลิงสวรรค์ ฮั่นซานซานตกใจในทฤษฎีมากมายของเธอ เธอไม่เคยคาดเดาว่ามันเป็นเพื่อเปลวเพลิงสวรรค์ เจ้า ใช่และนั่นคือเหตุผลที่ข้าพาแค่เฟิงเซียนมา เหยาเฉินยิ้มขมขื่นเขาลังเลอยู่ภายใน หากฮั่นซานซานจะต่อสู้กับเขาเพื่อเปลวเพลิงสวรรค์ เขาควรทำอย่างไร ในแง่ของพละกำลังหากเขาและเฟิงเซียนร่วมมือกัน พวกเขาจะบดขยี้ฮั่นซานซานอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามในแง่ของความรู้สึก มันเป็นเรื่องยากที่จะอธิบายในไม่กี่คำ ข้าจะช่วยเจ้า ดวงตาของฮั่นซานซานลุกโชน อะไรนะ อัญประกาศคู่ ข้าบอกว่าข้าจะช่วยเจ้า แต่เจ้าเป็นนักปรุงยา ไม่สนใจ ฮั่นซานซานแค่แซงทำท่าเป็นความจริงที่เป็นไปไม่ได้ ที่เธอจะไม่ต้องการมัน แต่เมื่อเธอมองดวงตาใสกระจ่างของเหยาเฉิน เธอก็มีแรงผลักดันที่จะช่วยเขา ไม่มีเหตุผลหรือความชอบธรรม มันเป็นเพียงความรู้สึก เหยาเฉินงงงันเป็นเวลานาน เมื่อกี้ เจ้าถูกหลอกเจ้าปล่อยให้จิตใจเจ้าเตลิดในสมาธิ มันทำให้โตชี่ของเจ้าเกือบระเบิดร่างกายของเจ้า ดูเฟิงเซียนสิสมาธิของเขาคือสมาธิที่แท้จริง ฮั่นซานซานชี้ไปที่เฟิงเซียนในสภาวะสมาธิของเขา เขายังไม่ตื่นแม้ทั้งสองจะคุยกันมานานขนาดนี้ พลังของเขามั่นคงโดยสมบูรณ์และต้านทานความหนาว ฮ่าฮ่า เหยาเฉินหัวเราะอย่างโง่โง่เมื่อเขามองกลับไปที่ฮั่นซานซาน เขารู้สึกทันใดนั้นว่าแม้ธรรมชาติที่รุนแรงของเธอ เธอก็คู่ควรที่จะได้รับความรัก จิตใจของข้าไม่ได้เตลิดข้ากลัวว่ามันเป็นเปลวเพลิงสวรรค์ เปลวเพลิงสยองกระดูก เปลวเพลิงสยองกระดูกอันดับสิบเอ็ด ดูเหมือนว่ามันได้รับวิญญาณแล้ว เจ้าคิดถึงวิธีที่จะปราบมันหรือยัง อัญประกาศคู่ แม้จะเป็นโอกาสหนึ่งในพันข้าก็ต้องลอง นักปรุงยาที่คิดเหมือนเจ้าล้วนตาย ลักษณะพิเศษของเปลวเพลิงสยองกระดูกคือสองด้านของมัน มันสามารถเย็นจัดหรือร้อนจัดได้ ตามบันทึก เฉพาะเมื่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์บรรจบกันเท่านั้น ที่ดินแดนหยินสุดขีดเย็นจัดจะปรากฏ แหล่งน้ำแข็งวิญญาณร่วงเป็นสถานที่เย็นจัดอย่างแท้จริง และเนื่องจากไม่มีชีวิตใดสามารถดำรงอยู่ในเขตมรณะ มันจึงเป็นดินแดนแห่งหยินสุดขีด แต่เมื่อพูดถึงการบรรจบกันของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นั่นค่อนข้างไม่ชัดเจน บางทีนั่นอาจเป็นช่วงเวลาสำคัญในการปรับเปลวเพลิงสยองกระดูก ในแง่ของประสบการณ์ฮั่นซานซานอาจเป็นคนคลั่งไคล้การปรุงยา แต่เธอยังมีประสบการณ์มากกว่าเหยาเฉินสิบเท่า การเติบโตมาตั้งแต่เด็กภายในหอยา ใครจะรู้ว่าเธอได้อ่านตำราลับการปรุงยาล้ำค่ามากี่เล่ม เหล่านั้นบรรจุความลับที่ไม่สามารถถ่ายทอดออกไปได้อย่างเด็ดขาด ประสบการณ์และการสืบทอดแบบนี้อาจไม่เป็นประโยชน์ต่อการโจมตีและสังหารผู้อื่น แต่มันเป็นพลังแท้จริงที่ไม่อาจละเลยได้ เหยาเฉินมาจากตระกูลเหยา แต่เขายังไม่มีโอกาสเข้าถึงคลังความรู้ที่แท้จริงของตระกูลเหยา ทั้งหมดที่เขาได้เรียนรู้คือรากฐานและเทคนิคสองสามอย่างจากสายเลือดสาขาของเขา การสืบทอดและความลับที่แท้จริง สามารถพบได้เฉพาะในคลังลับของตระกูล และต้องได้รับอนุญาตจากผู้อาวุโสจึงจะไอ เด้ศึกษา ในเวลานี้เหยาเฉินได้แต่ฟังอย่างเหม่อลอยขณะที่ฮั่นซานซานเงียบเงียบบอกเขาถึงความรู้ลับต่างๆ และคำนวณโอกาสของเขาในการปรับเปลวเพลิงสยองกระดูก ไม่สูงมากนัก แต่ถ้าเจ้าหาส่วนผสมเหล่านี้ได้ เจ้าสามารถเพิ่มมันเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสสำเร็จ เหยาเฉินเจ้าจะเดินหน้ากับการพนันครั้งนี้จริงๆหรือ เหยาเฉินยิ้ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สูงมากแล้ว โอกาสเดิมของข้ามีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ฮั่นซานซานเต็มไปด้วยความกังวล แต่เธอคุ้นเคยกับนิสัยของเขาแล้ว เขาดื้อรั้นถึงกระดูก เมื่อเขาตั้งใจจะทำอะไรไม่มีใคร ควรพยายามพูดให้เขาล้มเลิก